และเปิด God Slayer แล้วครับตอนนี้ครับพยายามจะ burst damage นะครับให้ได้เร็วที่สุดครับและกระโดดเข้าไปเปิดเดอะบอลเลอร์ครับอัดไปที่ตัวของยูเซียครับยูเซียกด flicker มาโอ้ยเป็นเรื่องเจ๋งครับมาเปิดนีแกนแล้วนีแกนหายไปเลย
ในการแข่งขัน ROV นานาชาติ APL 2025 รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีม Flash Wolves จากประเทศไต้หวันปะทะกับทีม eArena จากประเทศไทย ใน 2 เกมแรกเป็น eArena ที่ขึ้นนำไปก่อน 2-0 โดยในเกมที่ 3 ทีม eArena ยังคงกุมความได้เปรียบในนาทีที่ 20 ทีม eArena ก็จัดการผู้เล่นทีม Flash Wolves ไปได้ถึง 2 คน จึงทำให้สามารถคุมพื้นที่เพื่อเอา Dark Slayer เพื่อจบเกมที่ 3 ถึงแม้ว่าจำนวนผู้เล่นจะเยอะกว่า 2 คน แต่ในช็อตนี้ทีม eArena เลือกที่จะเพิ่มความได้เปรียบด้วยการเข้าไปตัดแนวหลัง แต่แล้วทีม Flash Wolves ก็โชว์ปาฏิหาริย์ไฮยาเตะกระโดดหลบการโจมตีตัดแนวหลังไปได้ และเป็นแรดของทีม Flash Wolves เจิ้นเจ๋อที่กระโดดเข้าใส่เก็บ double kill ไปอย่างรวดเร็วในพริบตาทำให้สถานการณ์พลิกผันทีม Flash Wolves สามารถเก็บ God Slayer และดันขึ้นบ้านพลิกชนะในเกมที่ 3 ไล่ตีตื้นมาเป็นสกอร์ 1-2 โดยหลังจากนั้นโมเมนตัมก็เหวี่ยงมาเป็นทางของทีม Flash Wolves สามารถเก็บชัยชนะไปได้อย่างต่อเนื่อง และคว้าแชมป์ ROV นานาชาติ APL 2025 ไปด้วยสกอร์ 4-2 เรียกได้ว่า fight หน้า Dark Slayer เป็นช็อตพลิกเกมของ Flash Wolves เลยก็ว่าได้ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับช็อตนี้บ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกมและคอนเทนต์อื่นๆ จากพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ